บางสะพุง อาสา
เอาไหม คุณหมอบอกไหม เริ่มไหม เริ่มบอกไหม เอาไหม
อันนี้เป็นเคสผู้ป่วยนะคะ ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย ต้องใช้ผู้ช่วยเหลือประมาณ 3-4 คนนะคะ แล้วก็สภาพแวดล้อมตาไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะคะ อันนี้ใช้ก๊อซไปประมาณเท่านี้แหละค่ะ ก็จะประมาณสักเยอะอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้เอาท็อปก๊อซ เพราะท็อปก๊อซโรงพยาบาลเท่านี้ เท่านี้ เท่า 2 นิ้วเนาะ แปะอะไรไม่ได้เลย อันนี้อาศัยท็อปก๊อซจากญาติผู้ป่วยที่มาจากอำเภอบางสะพุง พอดีเป็นเคสสภาพเดียวกันเนาะคุณน้อง แต่ว่าของเพื่อนช่วยเหลือตัวเองได้อะค่ะ อันนี้ช่วยเหลือไม่ได้เลย พอจะล้างเสร็จคุณตาก็น็อกพอดี สู้ๆ ขอบคุณคนช่วย คนช่วยมีญาติผู้ป่วยที่ป่วยสภาพเดียวกัน โอ้โห เหมือนมัมมี่เลย ซูมสิ <laughs> โอ้ สงสาร ขอบคุณมากมาก มือกล้อง แต่ว่าต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่สวยเพราะว่าทำยากมาก สภาพไม่เอื้ออำนวย ขอบคุณค่ะ โอ๊ย